เสร็จแล้วจ้า นึ่งหอย โอ้ย ตกเปะมาใส่ <laughs> ตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> มาจ้ะทุกคน หอยแมลงภู่ นึ่งหอยแมงภู่ หม้อใหญ่ๆ <laughs> มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ นึ่งเสร็จแล้ว โอ้ ก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นนะ หอยตัวใหญ่ใหญ่ กินกับส้มตำ พี่น้อง ส้มตำใกล้ก็เสร็จแล้ว นึ่งหอยใกล้ก็เสร็จแล้ว มา มาจ้ะ มีข้าวผัดด้วยนะ ข้าวผัดไข่พี่น้อง ผัดใส่ไข่ ข้าวผัดไข่ ผัดหลายอยู่ แต่ว่าตักถ้วยน้อยๆ ก็พอจ้ะ มา มาจ้ะ ส้มตำแซ่บๆ มี <coughs> หมากกระเจี๊ยบพร้อมพี่น้อง มา มาจ้า สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ที่ไก่ไปเก็บมา สดๆ ร้อนๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ หิวข้าว <laughs> ก็สิได้กิน โอ้ ก็สิเป็นกระเซอะกระเซิงแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เปิดไมค์ป่ะล่ะ อันไปเก็บมาแล้วซั่วสิมาล้าง มาขัด มานู่นนี่นั่น พี่น้องเอ้ย ไก่ก็เซา <laughs> เมียจังผัดก่อน จังโบกก่อนพี่น้อง โอ้ย หน้าไก่คือแดงแท้ แก้เมื่อย แก้เมื่อยไปแล้วล่ะ ตาลายแล้ว หอยแมงภู่จ้ะทุกคน นี่หอยแมลงภู่ ไก่บ่ได้มาหมดเด้อจ้ะ อยู่ในหม้ออยู่ อันนี้ นี่ข้าวผัดไข่ พี่น้อง ไก่มีข้าวเย็นอยู่ ไก่ก็เลย ผัดใส่ไข่ มากินกับส้มตำ กินแต่ส้มตำ แต่อันนี้หลาย ย่านแสบท้องพี่น้อง พอส้มตำไก่จี๊ดจ๊าด ตัวนี้ก่อน นึ่งโดนจนลืมคาว อันนึ่งออกจากเตาใหม่ๆ บัดนี้ ก็เลยบ่เอามาใส่นี่จ้ะ เพราะว่าเขาฮ้อน หอยฮ้อน <laughs> มา มาจ้ะ มากินหอย ผักไม่เอา ไม่เน้นผัก มึง ขนาดหอยตัวน้อยๆ เลยพี่น้อง แต่เอาตัวน้อยจังล้างง่าย สกอตไบรท์พุ้นได้ขัด <laughs> นึ่งใส่ใบมะกรูดหอมๆ กินไปนำ จัดไปนำ กินแล้วก็จัดแล้วพอดี สไตล์ไก่ <laughs> พู้นน่ะ มา มาจ้ะ เพราะว่าตอนแรกไก่จัดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหอยอันเขาฮ้อน มึง หวานหวานพี่น้อง หอยสดๆ ไก่หังบ่เอามาลงคลิปเดียวกันดอก คลิปเก็บกับคลิปนึง เพราะว่าจะโดนเนาะพี่น้อง ก็อยากมากินให้เบิ่ง มักส่ำนี่ล่ะ ตัวน้อยๆ แต่อร่อย น่ะ เห็นบ่ <laughs> งามเสย โอ้ย เอาอีกจักโบกก่อนพี่น้อง แก้เมื่อยมึง ลงทะเล ล้มเด้ ล้ม สองโบกละ ไปร้องเพลงก่อนเนี่ย <laughs> อันซิมข้าวผัดก่อนพี่น้อง ข้าวผัดไข่ ผัดใส่ไข่ ใส่ไข่ ใส่เกลือ ใส่พริกไทยซื่อๆ เพราะว่าไก่จะมากินน่ะ แซ่บแซ่บ ข้าวผัดไข่ ฮ้องท้อง บ่ใส่หมูใส่หยังเลย หอมกระเทียม คัก กระเจี๊ยบ น้ำมันทะเลขึ้นพี่น้อง เลยแนมบ่เห็นอันหอยดอก กะเซ้าดึงขึ้นมา เอาแมงวันตัวนี้แหม <laughs> ประจำ เฮ็ดจั่งใด๋สิจัดการแล้วได้ ยาฉีดแล้วก็แล้วเด้อพี่น้อง ทั้งกินทั้งไล่แมงวัน แบบ หอย อาหารทะเลบ่ได้ซื้อกินหรอกแล้วก็จะไปเก็บหอยแครงอยู่ให้น้ำลงก่อนฝนตกแฮง หอยสดๆนี่แซ่บรส กินกับส้มตำเผ็ดๆ แซ่บ หวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บ แต่ละมื้อแต่ละเว้นหาแต่แนวกิน <laughs> เขาจะค้ำก่อนเป็นสีแซ่บๆข้าวผัดไข่ นี่ข้าวเย็นพี่น้องข้าวเย็นก็ใส่ตู้เย็นไว้ ลูกไก่ก็มากเนี่ย ฮ้อน กับแกล้มอย่างดี อยู่นี่มีแห่งไปคั่วอยู่พุ่นพุ่นนะ แซ่บ ถ้าอยากได้แบบตัวใหญ่ๆน่ะ ต้องเอาจกเอาใต้สะพานพี่น้องบัดนี้ ใต้สะพานน่ะเฮาก็แนมบ่เห็นเนาะ เพราะว่าน้ำมันขึ้น น้ำทะเลมันขึ้น ก็ดึงเชือกขึ้นมา เก็บเอา อันถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆ ไก่น่ะสิเห็นที่ไก่ดึงเชือกขึ้นมาน่ะพี่น้อง นั่นคือเฮาเห็นว่าเชือกตัวใดที่แบบว่าหอยเขาหลายนะ ใต้สะพานนี่ต้องจกเอา บัดนี้จกก็ ไก่ก็บ่อยากจกเนาะ เพราะว่าไอ้น้ำมันลึก เฮาบ่ฮู้ เฮาแนมบ่เห็นน่ะนะ ก็เห็นอยู่ แต่ว่าแฮ่งเห็นนั่นน้อยๆ ย้านเปียกนำมันล่ะ <laughs> ไก่ว่าไก่เฮ็ดอีหยังหลายอย่างอยู่เด้ มันว่าไก่ลืมอีหยังพี่น้อง กำลังคิดอยู่ว่า ไก่ลืมอีหยังอยู่ตอนนี้ <laughs> ก็จะมีแต่ตำบักหุ่งกับอันหอย ถ้ามันมีส่ำนี้ติ ไก่คือว่าไก่เฮ็ดตั้งหลายชั่วโมง โอ้ เฮ็ดเห็ด พอดีขากลับได้เห็ดมาพี่น้อง ไก่มาเฮ็ดเห็ดอีก ล้างเห็ด ต้มเห็ดไว้นะคะ ก็เลยกินข้าว หวานดีหลี หอย ไก่หูอยู่ว่าไก่ลืมหยัง ไก่ซื้อปลาแซลมอนมาพร้อมพี่น้อง <laughs> กูสิแม่นคลิปหน้าเด้อบัดนี้ปลาแซลมอน ในตู้เย็น ว่าสิหั่นใส่ส้มตำสันเด้ เออ ถ่าอยู่นั่นล่ะเด้อปลาแซลมอนเลย <laughs> คลิปใกล้สิจบแล้ว เอามาแค่พอกินเด้ บ่เอามาหมดเพราะว่าเวลาเฮาอยากกิน เฮาก็ไปเอาสดๆโลดแม่นสิหน้าหนาวก็สร้างเพราะว่าเฮาบ่ได้ลงน้ำแหมพี่น้องก็ไปดึงเสือกขึ้นมาโลดนะ บ่แต่ทะเลหม่องนั้นบ่เป็นน้ำแข็ง ได้กินตลอดปี กินแซ่บกินนัว <coughs> ใกล้สิเซาไปหาหมอแล้ว หมอให้แต่ยาวิตามิน <laughs> ตันขึ้นตันขึ้น จัก แอวบ่มีแล้วมันจะคอก็บ่เห็นแล้ว แกรู้สึกว่า ตั้งแต่กินน่ะวิตามิน B12 ไปเนาะแกสิได้เซากินอยู่ อันเดิกๆเดินๆก็หิวแม่จ้ะ เดิกๆเดินๆก็หิว ปกติอันกินข้าวแลงแล้วก็แล้วเด้ ห้างแค่ตื่นมาตี 1ตี 2ก็หิว สิได้เซากินอยู่ เนี่ยกินมาเดือนหนึ่งแล้ว ไก่ว่าไก่บ่ขาดดอกวิตามิน สิได้เปลี่ยนหมอประจำตัวอยู่ <laughs> เอาแต่วิตามินมาให้กันกิน โอ้แซ่บ ตำบักหุ่ง เฮาอยากหยังก็กินโลด กินแล้วมีความสุขนะพี่น้อง คนมักกิน คนมักกิน แต่กี้ไก่กินจั่งใดก็บ่อ้วน น้ำหนักไก่ 42 กินจั่งใดก็บ่อ้วน แต่ว่าแฮ่งกินหลายเด้ จนแบบชาวบ้านชาวเมืองเขาเงิดว่าป๊าด เขาว่าน้อยไก่มันกินหลาย มันเป็นคือบ่อ้วนอีหยังซี้นะ บัดคนเฮามันพออายุหลายแล้วพี่น้องเออดมซื่อๆก็ไข่อ่องลองอ่องลองขึ้น <laughs> เอาอีหลี พ่อไก่น่ะ กินจั่งใดก็บ่อ้วน น้องไก่น่ะ กินจั่งใดก็บ่อ้วน แต่ว่าไก่กับแม่น่ะ ดมซื่อๆก็อ้วน ถ้าช่วงอายุเฮาหลายขึ้นแล้วพี่น้อง ก็เป็นตามวาระเนาะ ดมซื่อๆก็อ้วนเด้ ลูกไก่น่ะ กินจั่งใดก็บ่อ้วน น้องแม็กน่ะ ไก่เป็นคนเจ้าเนื้อคือแม่ น้องไก่น่ะสิคือพ่อ กินจั่งใดก็บ่อ้วน แต่ว่าตะกี้ไก่กินบ่อ้วนเด้ น้ำหนัก ตอนมานอร์เวย์ใหม่ๆ น้ำหนักไก่ 42 นึง <laughs> ตอนนี้บ่อยากเว้าเลย <laughs> แซ่บ ซดน้ำตำบักหุ่งก่อน บ่แม่นย้อนมาเฮ็ด YouTube เด้อจ้ะ ก็อ้วนก็เริ่มอ้วนมาตั้งแต่ ช่วงที่โควิดเนาะอยู่บ้านบัดนี้ลูกก็อยู่บ้านบ่ได้ไปโรงเรียนบัดนี้เฮ็ด แต่ก่อนก็บ่อ้วนเด้น้ำหนัก42ก่อนสิโควิดน่ะ ก่อนสิโควิดระบาดน้ำหนักใกล้46พอแต่ ช่วงโควิดน้ำหนักเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเพราะว่าหยังลูกอยู่บ้านโรงเรียนก็ปิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่แนวกินให้ลูกบัดน่ะ ให้ลูกบ่แม่นให้ลูกนะ เจ้าของก็กินนำบัดน่ะ ก็กินจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าช่วงโควิดน่ะลูกไก่น่ะทั้งไอ้ผู้ใหญ่ทั้งผู้น้อยน่ะหยุดแม่นบ่เฮาเฮ็ดกับข้าวบัดนี้เฮาก็กินบัดนี้พี่น้องจะกินนำลูก บ่ได้บ่นี่ยังว่ากินเบาลงเด้อจ้ะถ้าลูกอยู่นี่แฮ่งกินเช้า เที่ยงแลงแต่ว่าช่วงไอ้เนี่ยนี่คือสิใกล้สิหนักอาหารตอนแลงเนี่ย สิเป็นทั้งข้าวแล้วก็เป็นกับแกล้มยามมื้อเช้าก็บางเทื่อก็กินพวกซุปพวกหยังบางเทื่อก็เฮ็ดข้าวต้มหรือ อีหยังกินก็แล้วจังซี้นะแต่ว่ายามมื้อแลงนี่แบบสิหนัก ก็ พอตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ย ก็ขึ้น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  เรื่อยๆเด้ เออก็ขึ้นบ่มันเป็น เกือบจะ10โลแล้วติอยู่ตอนน่ะ มันก็ขึ้นมาเรื่อยเพราะว่ามันเป็นนำช่วงอายุเฮาใกล้กับลดเด้บางเทื่อใกล้กับออกกำลังกายอิหยังซั้นน่ะ แต่บ่ลด บัดนี้แฮ่งหมอมาให้วิตามินหมอนี่เคยให้วิตามิน B12 ไก่ก่อนหน้านั้นแล้วเด้ไก่ก็กินแล้วบัดนี้ไก่ว่ากินแล้วก็กินข้าวแซ่บไก่เลยเซากินบัดนี้ไปหาหมออีกหมอก็เลยให้มาอีก เพราะว่าไก่บ่กินต่อเนื่องไงกินต่อเนื่องก็เป็นจั่งซี้แล้วอยาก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 ไปทั่วทีปทั่วแดน ปกติไก่ก็เป็นคนมักกินอยู่แล้วบัดนี้บวกวิตามินเข้าไปอีกบัดนี้พี่น้อง อือ ก็คิดว่าก็ปล่อยแล้ว <laughs> แล้วแต่นะ เพราะว่า ร่างกายเราต้องการเราก็กินโลดบัดนี้ถ้าสมมติว่า เราอด หรือ บ่กินจั่งซี้ถ้าเราอยากแล้วเราบ่กินมันก็ทรมานแหม ก็คิดว่าเฒ่าแล้วล่ะ <laughs> นวด มาเล่นฝุ่งใส่หนากันบัดนี้คันกันมา โอ้ คลิปยาวแล้ว เออจะพอทำนี่ละบัดนี้พี่น้อง ขึ้นต่อเป็นกับแกล้มในหม้อก็มีบัดนี้ ของโปรดก็เลยเนี่ย